สวัสดีครับ นี่ครับ บางฝอยครับวันนี้แข่งรายการอะไรครับรายการแรก
แฟนซีครับ4ยก8ดอกแฟนซี
แฟนซีครับเอานกลงกี่ตัวครับ
3 วิ ลง3ตัวครับ
นี่ครับบรรยากาศครับ
โดนแดกให้รู้จัก
นี่ครับ บรรยากาศการแข่งขันนกกรงหัวจุกแฟนซีนับดอกนะครับ
ดูคนนี้คนนี้
รายการแรกนะครับ คนไหนครับ เอานกสีอะไรมาแข่งครับพี่วันนี้
สีโอนตินครับ
โอนตินครับนี่ครับพี่เพชรทุเรียนนะครับหวานมันครับ
พื้นหน่อยนะครับเจ้าของนกครับ
หวานมันครับ
ขออนุญาตยกลงก่อนนะครับ
กาดแฟนซีนะครับ นี่ครับ แฟนซีนับดอกครับสนามหาดพลานะครับ เดี๋ยวมาดูตอน แข่งขันอีกทีนะครับ นี่ครับกรรมการ
ใส่มะละกอเองครับแล้วก็กล้วยออก
ทำการให้ใส่มะละกอนะครับแล้วก็รัดเคเบิลไทนะครับ
เอาแล้วมาใหม่รับมะละกอเลยครับพี่ชายเลยครับ มาใหม่รับมะละกอไปเสียบเลยนะครับใส่แล้วใส่แล้ว รับมะละกอไปเสียบเอากล้วยออกเทน้ำทิ้งให้ด้วยนะครับ
นี่ครับ ผู้แข่งขันกำลังแต่งนกกันอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับนกแฟนซีนะครับนับดอกสนามหาดพลานะครับ บ้านฉางระยองนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นนกซ้อมนะครับ ตรงนู้นเป็นนกซ้อมนะครับนะครับ แฟนซ้อมได้นะครับมาแฟนซ้อมมาได้นะครับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนแข่งขันนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องจูนแล้ว
อืม
อันแบบมึน
อืม
ใครทำขึ้นได้เก่ง
ใช่
วิ่งไปจากตัวกลาง
อืม
เนี่ยแม่ง
ขนาดมัน มันขนตกไปหมดเลยไหมหลุดไปหมดไหม
เปิดผ้าเลยครับเปิดผ้าเลย
นี่ครับ
เปิดผ้าก่อนเลยครับเปิดผ้าเลยเปิดผ้าคือเราเลยครับ
กรรมการให้ทำการเปิดผ้านะครับตอนนี้
ลืมฝา
เปิดผ้านะครับ
เปิดผ้าคือเรานะครับเดี๋ยวจับเวลานะครับเปิดผ้าเลย
นี่ครับกรรมการทำการจับเวลานะครับ
โดนน้ำไปทีเดียว
เออมันสูดไปทีเดียวสูดนานนานสูดไปนานแล้วนะ
โดนไปสองที
ทำการจับเวลาแล้วนะครับตอนนี้ใกล้จะได้เวลาแข่งขันแล้วนะครับ
เกมลูกเกมโคตรดี
โต โต
นกแฟนซีนับดอก
เสียงโคตรดีไปหนู
สนามหาดพลา
โต
ทำเดินคนทำเดินเดินดิ้น
เฮ้ยแต่เนี่ยมันก็ดีขึ้นนะไม่งั้นเดินตรงนู้นอ่ะมันไม่เอาอะไรเลยนะมันแบบ
อ๋อ
ปุ๊บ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 เฮ้ยมันกินเถอะ
นี่ครับ
เสียดีลอยมาเลย แต่นกผมไม่เบิ้ลนะดิจะนับยังไงไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลก็นับ
เริ่มนะครับเข้าเบอร์4นะครับตอนนี้
นับหนึ่งเบอร์สี่
มา1ดอกแล้วครับ
มึงวิ่งแล้วกูยังมองมึงไม่ทันเลย
นับสอง
2ดอกครับตอนนี้
สองดอกครับเบอร์สี่ เบอร์ห้า
ไปเบอร์5นะครับ
เอานับหนึ่ง
หนึ่ง มงคลเฮ้ย
เจ้ามงคลของพี่โยงนะครับ
มึงหยุดกินเลย
กินแล้วก็ร้องเลย
มงคล เร็ว ฮึบ สองสามมาเร็วไอ้เหี้ยซับ
สอง โอ้โห เบอร์ห้าสองดอก
อะไรของมึง
อร่อยจัดเลยโยก
เบอร์หก
ต่อไปเบอร์6นะครับ
กูว่าจะเอาเปลือกขึ้นก็น่าเกลียด
อร่อยจัด
เอาเนื้อจิ้มลงเอาเปลือกขึ้นก็ดูน่าเกลียด
เห็นไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าวภาษีของเสียใช่ไหม
ดอกเดียวเบอร์หก
เอาใช่เหรอ
เบอร์เจ็ด
ต่อไปเบอร์7นะครับ
หนึ่งครับ
มา1ดอกครับตอนนี้
สองครับเบอร์เจ็ด
2ดอกมาแล้วครับ
สองดอก
3 4 ลูก
มันมะละกอมันร้องไป
แปด
ไปเบอร์8นะครับ
ฟ้า หนึ่งสองมาครับฟ้าฟ้าฟ้า
มา2ดอกนะครับ
ฟ้า
สายฟ้าครับ
ฟ้า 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 สาม
3ครับ
ฟ้าทีหนึ่งเดี๋ยว ฟ้าปั๊บ สอง เก้า
เบอร์9นะครับ กลมๆนะครับ1ดอกนะครับ เจ้าดูดีครับของพี่นิวนะครับตัวนี้2ดอกครับ2ดอกอยู่ครับ2ดอกนะครับเจ้าดูดี เบอร์10นะครับ1ดอกนะครับ
แล้วคงจะไม่ถอดห่วงออกมั้ง
2ดอกครับ
ดวงดวง ดวงสองก็เร็วดวง ไอ้ดวง เฮ้ย สอง ดวงอีกทีหนึ่งเร็วปั๊บ สาม
เออ
ไม่เดิน
นี่ครับ
ผมไม่ชอบแม่งเบิ้ล
เจ้าแสบ อ๋อยังไม่ใช่ครับ
หน่อย ไล่ หนึ่ง อย่าไปนับนี่อายเขา
ดูดิเฮ้ย ผมว่ามันไม่ชอบกรงนี้นะโยกมันชอบกรงใหญ่
สาม
กรง50 เมตร 50คูณเมตร 50อ่ะ
ไม่ได้ได้ครับอย่างเราครับ
แซบ แซบ
มันต้องอยู่กรงเมตร50คูณเมตร
แซบ
ใช่น่าจะ
50
แซบ
อย่างนั้น หนึ่ง
แซฟ แซฟ
เออสี่
ไม่ลิกวะมันลิกป่ะเมื่อกี้ไม่ลิกนะ
ลูก ลูก
อ้าวแล้วตัวไหนลิก
ดอกเดียว
ลิกเหรอวะเมื่อกี้
เมื่อกี้ลิกเนาะ
เออ ตัวนี้อ่ะ
เหรอ
ลงเร็ว
ตกใจเสียงอีกมึง สิงโต เออ
เดี๋ยวดิอีกโต กี่ดอกเองดอกเดียวอีก
หนึ่งสองมาสิงโตเฮ้ย
นี่ครับเจ้าสิงโตมินิวครับ
โอ้โหมึง
สี่ดอก